สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza k ไปไหนคะ ไปไหนคะ คนนี้อาจจะไปจะไอ เอาไปใจ ก็พี่ก็จะไปใจ
น้องมาแล้วเชียว
ดู เอาจะเอ้ยเอ้ยอ้าว โกไม่ล้อเลียนน้องลูกปิดประตูปิดประตูเดี๋ยวน้องโมโหเดี๋ยวน้องวิ่งชน ไม่เอาปิดประตูเลยลูกเดี๋ยวน้อง เข้าไม่ได้อาการนี้ พี่กันไป
ไปได้ไงอยู่ติดใครนี่ แก้ว
แก้วปิดปิดปิดไฟปิดไฟลูกแก้วก็พี่กูการจะอย่าอย่าอย่าเขาแค่เอาอันนี้มาให้แม่ลูก <laughs> ไหน แก้ว พี่เขาเอาส้มโอ พี่เขาเอาอันนี้มาให้แม่เฉยๆชาร์จใช้ด้วยโอ้โอ้ตายแล้วพี่กัน พี่กันต้องออกลูกสั่นติ๊กติ๊กแล้วพี่กันพี่กันต้องออกไม่ได้มีอะไรลูก แก้วจ๋าแก้ว แก้วลูกสงบสติอารมณ์แก้ว แก้วแก้วจ๋า
รีบไปก่อนนะ
แก้วจ๋า ไปแล้วไปแล้ว โอ้ลูกโอ้โอ้ลูกโอ้เออเขาไม่ได้ทำอะไรแม่ลูก โอ้ เออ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 ไปแล้วไปแล้วลูกไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้เตรียมตัวเตรียมตัว <laughs> เตรียมบินอย่างแรง เนี่ย ดูสิ ไม่หลงรักได้ยังไงเนี่ย ดูเตรียมพร้อมจู่โจมครับ โอ้ยเพื่อนเพื่อนคนไหนเลี้ยงนกได้อย่างนี้มั่งเนี่ย ครับ พร้อมรับคำสั่งเห็นไหม จ้า แก้วจ๋า ครับ ครับ จ้า จ๋า แก้วจ๋า ครับ จ้า ขา อืม up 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 ลูก up เอาขึ้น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 เอาขึ้นขึ้นเออเออเออ